มาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อันทธาเน
มายังพันเต อาหุงกัสสมะ พหุงกิตา มายัง พหุงกัลยา
ยะถานิตุมเหกรามัญญาสา
สาธุพันเต สาธุเด้อ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัว <coughs> พร้อมด้วยทุกผู้ทุกคนขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube อุดม Channel ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 สาธุสาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุกับทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ